ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ มือถือน่าใช้งบไม่เกิน สามพัน บาท ปี สองพันยี่สิบห้า คุ้มแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ หนึ่ง Xiaomi Redmi เอ ห้า ราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Banana Online เริ่มต้นตัวแรกอย่าง Redmi เอ ห้า มาพร้อมระบบถ่ายภาพกล้องคู่ เอ ไอ ใหม่ เพื่อภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และประสบการณ์การถ่ายภาพที่ดียิ่งขึ้น ดื่มด่ำไปกับภาพยนตร์หนังสือ และเอกสารต่างๆ ด้วยจอภาพขนาดใหญ่ รองรับอัตราการรีเฟรชแบบปรับได้สูงสุด คุณสมบัติสินค้าขนาดหน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สามสิบสอง ล้านพิกเซล Color Ocean Blue Sandy Gold Midnight Black สอง แซด ที อี Nubia วี เจ็ดสิบ Max ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Banana Online มาพบกับรุ่นต่อไปอย่าง แซด ที อี No Nubia Y วี เจ็ดสิบ Max มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ ใช้งานหน้าจอได้ไหลลื่น แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน พร้อม เอ ไอ ประหยัดพลังงาน มาพร้อมการถ่ายรูประดับมืออาชีพ ในราคาที่ประหยัด มีดีไซน์แข็งแกร่งและทนทาน ทนต่อการตกในระดับถึง หนึ่งจุดห้า เมตร คุณสมบัติสินค้า ขนาดหน้าจอ หกจุดเก้าศูนย์ นิ้ว แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไมล์บวก สอง เอ็ม D แพด บวก เอ ไอ Camera Color Green Gray สาม Realme Note หกสิบ เอ็กซ์ ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Banana Online อีกรุ่นสุดฮิตอย่าง Realme Note หกสิบ เอ็กซ์ มาพร้อมหน้าจอใหญ่ Full เอช ดี Plus ให้ภาพคมชัดเจมเต็มตา จะดูหนังหรือเล่นเกมก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด กล้องถ่ายภาพจัดเต็มความละเอียดสูง ถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแบบมือโปร แถมยังมีแบตเตอรี่จุใจใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน คุณสมบัติสินค้า ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล Color White Net Green Marble Black สี่ Infinix Smart เก้า ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Banana Online พบกับรุ่นต่อไปอย่าง Infinix Smart เก้า สมาร์ทโฟนดีไซน์สวยราคาประหยัด เหมาะกับสายที่ชอบใช้งานทั่วไป สามารถเพลิดเพลินไปกับการใช้งาน พร้อมประสบการณ์การรับชมที่ดีเยี่ยมในราคาเบาๆ และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่จุใจใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวัน คุณสมบัติสินค้า ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดศูนย์ นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล Color Metallic Black Mini Green Neo Titanium Sandstone Gold ห้า vivo วาย สาม วาย โอ สาม ที ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่บานาออนไลน์ อีกรุ่นสุดฮิตอย่างสมาร์ทโฟน vivo Y ศูนย์ สาม ที การสลับระหว่างหลายแอปพลิเคชันทำได้ราบรื่นยิ่งขึ้น โทรศัพท์บางเฉียบด้วยความจุแบตเตอรี่ใหญ่จุใจดีไซน์สวย หน้าจอบางเฉียบให้ความรู้สึกสบายขณะจับ การทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างไม่สะดุดตา เหมาะทุกเหมาะสมทุกไลฟ์สไตล์ คุณสมบัติสินค้าขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ล้านพิกเซล เมนบวก ศูนย์จุดศูนย์แปด เอ็ม พี Color Gam Green Space Black หก แซด ที อี Nubia Music ราคาเริ่มต้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่บานาออนไลน์ พบกับรุ่นต่อไปอย่าง แซด ที อี Nubia Music สมาร์ทโฟนดีไซน์แบบกล้องคลาสสิก ลำโพงขนาดใหญ่ เสียงดังกระหึ่ม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่งแสงรอบหน้าจอกับรอบวงกลม ช่องลำโพงมีเสาอากาศ รับสัญญาณคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ในตัวแบตอึดลดช้า เหมาะทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน คุณสมบัติสินค้า ขนาดหน้าจอ หกจุดหกศูนย์ นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไมบวก เอ ไอ Camera Color Ceylon G Pop Art เจ็ด ที ซี แอล ห้าศูนย์ห้า ราคาเริ่มต้น สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่บานาออนไลน์ อีกรุ่นสุดฮิตอย่าง ที ซี แอล ห้าศูนย์ห้า สมาร์ทโฟนสุดคุ้ม ให้ความสบายตาแบบจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ให้ภาพคมชัดทุกมุมมอง ถ่ายภาพสวยครบทุกมิติ ด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไฮบริดที่รวมกล้องหลักกับเลนส์มาโครไว้ในเครื่องเดียว เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint ตอบโจทย์ครบทุกการใช้งาน คุณสมบัติสินค้าขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไมบวก สอง ล้านพิกเซล มาโคร Color Space Gray แปด แซด ที อี Base เอ ห้าห้า ราคาเริ่มต้น สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่บานาออนไลน์ พบกับรุ่นต่อไปอย่าง แซด ที อี Bade เอ ห้าห้า ที่มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยความเรียบง่ายและสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมด้วยลำโพงที่ชัดเจน พร้อมด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ ขนาดตัวเครื่องที่เหมาะสม และน้ำหนักที่เบา และแบตเตอรี่ที่อึด ทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน คุณสมบัติสินค้าขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล Color Blue Black เก้า ที ซี แอล ห้าศูนย์สาม ราคาเริ่มต้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่บานาออนไลน์ อีกรุ่นสุดฮิตอย่าง ที ซี แอล ห้าศูนย์สาม สมาร์ทโฟนจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ดีไซน์น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ใช้งานได้คล่องตัวทุกที่ มาพร้อมแรมขยายที่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี เล่นเน็ตไม่มีสะดุด แบตเตอรี่สุดอึดใช้งานได้นานตลอดวัน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปลดล็อกลายนิ้วมือ ปลอดภัยและสะดวกสบายในเครื่องเดียว คุณสมบัติสินค้าขนาดหน้าจอ หกจุดหกศูนย์ นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง แปด ล้าน Color Space Gray Midnight Blue สิบ Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่บานาออนไลน์ พบกับรุ่นสุดท้ายอย่าง Oppo เอ สาม เอ็กซ์ สมาร์ทโฟนคุณภาพดี ตัวเครื่องแข็งแรงกันกระแทก ใช้งานได้แม้จอเปียก มาพร้อมกล้องความคมชัดสูง และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ใช้งานได้ยาวนานมีประสิทธิภาพและดีไซน์หรูหราบางเบา พกพาไปไหนก็สะดวก เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน คุณสมบัติสินค้า ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง แปด ล้าน Color Ocean Blue Nebula Red ก็ขอจบคลิป ก็ขอจบคลิป สิบ มือถือน่าใช้งบไม่เกิน สามพัน บาท ปี สองพันยี่สิบห้า คุ้มแบบนี้หาไม่ได้แล้วไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ